สวัสดีค่ะ คณะค่ะ ศิษย์เก่าจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดล คณะจะชวนรุ่นพี่มหาวิทยาลัยมหิดล มาพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตการทำงาน และวิธีการสมัครงานยังไงให้ได้งาน รวมไปจนถึงดูสาขาอาชีพต่างๆ จากหลากหลายคณะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันผ่านวิดีโอคอลค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่บีแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันนี้เราอยากรู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะว่าพี่บีเป็นนักกายอุปกรณ์เนอะทำงานที่ไหนแล้วก็ทำมากี่ปีแล้วคะ
ปัจจุบันนะคะเป็นนักกายอุปกรณ์นะคะอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านะคะจังหวัดสมุทรสงครามเนาะก็ทำในตำแหน่งเนี้ยค่ะมาตั้งแต่เรียนจบเลยนะคะอันนี้จบการศึกษาเนี่ยจากมหิดลนะคะโรงเรียนกายอุปกรณ์เนาะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะก็ทำงานที่โรงพยาบาลเนี้ยค่ะหลังจากจบการศึกษาเลยทำเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะคะก็ประมาณหกถึงเจ็ดปีแล้วค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ ถ้าพูดถึงนักกายอุปกรณ์เนี่ย
ค่ะ
งานที่เราต้องทำเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างคะ
เอ่อโดยปกติในในเนื้องานของการเป็นนักกายอุปกรณ์อะค่ะมันจะเป็นการทำงานผสมผสานทั้งอ่าทั้งศาสตร์และศิลป์เนาะคือเราจะทำงานทั้งในด้านของให้บริการผู้ป่วยอะค่ะแล้วก็มีการใช้ศิลปะนิดนึงในการที่จะออกแบบอุปกรณ์นะคะเพื่อให้คนไข้ได้ได้ใช้เนาะได้ใช้อุปกรณ์แล้วก็เอ่อกลับไปดำรงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพอะค่ะหลักๆก็คือออกแบบอุปกรณ์
คือเราเป็นคนออกแบบอุปกรณ์นั้นเองเลยใช่ไหมคะ เหมือนได้ทำ product ของตัวเองเลย
ใช่ๆถึงบอกว่าตำแหน่งเนี้ยค่ะมันจะได้ใช้ทั้งอ่าวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะคะเรียนเกี่ยวกับปัญหาของคนไข้ว่าคนไข้แต่ละโรคอะค่ะมีความผิดปกติอะไรจากนั้นเราก็ต้องใช้ความรู้ทางด้านศิลปะเนาะในการออกแบบอุปกรณ์เพื่อให้คนไข้อะค่ะสามารถใส่อุปกรณ์ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ถ้าเป็นในในแต่ละวันเลยอะค่ะของการทำงานหนึ่งวันของพี่บีในการทำงานส่วนใหญ่เป็นการเริ่มทำอะไรแต่ละวันบ้างคะ
ผู้ป่วยเนี่ยจะถูกพบจากคุณหมอก่อน คุณหมอทำการประเมินคนไข้เบื้องต้นแล้วนะคะ ก็มีการส่งตัวมาพบกับนักกายอุปกรณ์เนาะนักกายอุปกรณ์ก็จะมีหน้าที่อ่าตรวจคนไข้นะคะ ตรวจประเมินเบื้องต้นว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาร่างกายในส่วนไหน ต้องใช้อุปกรณ์อะไรนะคะ แล้วก็ออกแบบอุปกรณ์ให้ตรงกับเอ่อความผิดปกติหรือปัญหาของคนไข้แต่ละรายนะคะ แล้วก็
อืม
อ่าทำอุปกรณ์ขึ้นมาให้คนไข้ได้กลับไปใช้ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้อยากจะถามพี่บีค่ะ เพราะเชื่อว่าหลังจากฟังเนี่ยต้องมีหลายคนสนใจมากๆแน่เลย
ค่ะ
ถ้าเกิดสนใจงานในสาขาอาชีพนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะสมัครงานยังไงได้ หรือว่ามีเทคนิควิธีการสมัครหรือหางานยังไงให้ได้งานไหมคะ
อื ม อันดับแรกนะคะเอ่อในสายงานนักกายอุปกรณ์นะคะจะต้องเรียนอ่าสี่ปีนะคะปัจปัจจุบันเนี้ยค่ะในในในประเทศไทยนะคะทราบว่ามีแค่ของมหิดลที่เดียวที่เปิดอยู่นะคะ
อืม
ก็คือต้องจบการศึกษานะคะจากโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรนะคะของมหิดลของเรานะคะพอจบสี่ปีแล้วเนี่ยก็ต้องมีการสอบใบประกอบวิชาชีพนะคะสอบใบประกอบวิชาชีพผ่านเราถึงจะสามารถที่จะไปสมัครงานได้ได้ทั้งในโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลเอกชนหรือว่าอ่าเป็นคลินิกต่างๆที่เปิดรับนักกายอุปกรณ์นะคะได้หลายช่องทาง
อืม นอกจากใบประกอบวิชาชีพแล้วต้องมีการสอบอะไรเพิ่มแต่ละโรงพยาบาลหรือแต่ละที่ที่เราเข้าไปไหมคะ
อันนี้เป็นขึ้นอยู่กับแต่ละที่ที่เราสนใจไปสมัครนะคะอ่ายกตัวอย่างเช่นของของพี่เองเนี่ยค่ะพี่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐเนาะเอ่อโดยเบื้องต้นเนี่ยโรงพยาบาลก็จะมีการออกข้อสอบนะคะมีออกข้อสอบของตัวเองนะคะเราก็ทำข้อสอบตามที่โรงพยาบาลกำหนดมา
อืม อย่างของพี่บีอย่างเงี้ยค่ะต้องผ่านขั้นตอนการสอบอะไรบ้างต้องมีสอบสัมภาษณ์สอบปฏิบัติอะไรยังไงเป็นขั้นตอนยังไงบ้างที่น้องๆจะต้องเตรียมไว้อะค่ะ
โอเค อ่าในในเคสของพี่เนี่ยจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่โรงพยาบาลที่พี่ทำงานอยู่ปัจจุบันนะคะก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่พี่จะไปทำงานนะคะไม่มีตำแหน่งนี้ไม่มีแผนกนี้อยู่ก่อนเนี้ยค่ะ
อ
อันนี้มันก็เลยจะมีความแปลกจากที่อื่นนิดนึงตอนที่ไปสมัครอะค่ะคือเราเดินเข้าไปเหมือนกับสอบถามทางทางโรงพยาบาลนะคะว่าสนใจ
ืม
งานในตำแหน่งนี้หรือเปล่าเราจบอันนี้มาเราทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะก็คือเข้าไปพูดคุยดังนั้นอ่าการสัมภาษณ์หรือการทำข้อเขียนเนี่ยอาจจะไม่ได้สลักสำคัญอะไรจะเป็นเน้นการสัมภาษณ์มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะสัมภาษณ์ว่า
อื ม
เราจะเข้ามาทำอะไร
อืม
อ่ามีการวางแผนการทำงานยังไงอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเนื่องจากแผนกเนี้ยค่อนข้างที่จะใหม่กับโรงพยาบาลมากๆมันจะเป็นการพูดคุยลักษณะการวางระบบงานมากกว่าการสัมภาษณ์ข้อเขียนนะคะ
อืม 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 มีแบบทักษะจำเป็นหรือว่าหนังสือหรือบทเรียนอันนี้ที่แบบว่าพี่บีจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมหรือฝึกเพิ่มเติมเพื่อให้ทำงานตรงนี้ได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไหมคะ
อ่าน่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการนะคะเนื่องจากว่าปกติส่วนใหญ่ที่เราเรียนในในรั้วมหาลัยสี่ปีอะค่ะมันจะเป็นเน้นในเรื่องของการทำอุปกรณ์ซะเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นพอเรามาทำงานที่โรงพยาบาลภาครัฐและอีกอย่างหนึ่งเราทำงานในตำแหน่งของที่เหมือนกับเป็นการบุกเบิกหรือเป็นการริเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะต้องอัปเดต skill เรื่องการบริหารจัดการ
อืม
การทำงานอย่างเงี้ยมากขึ้นนอกเหนือจากการทำอุปกรณ์อย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมแล้วพี่บีใช้วิธีไหนในการเรียนรู้ให้ตัวเองมี up skill ตัวเองให้ให้เรามีความสามารถในการบริหารจัดการมากยิ่งขึ้นคะ
อ่าอันดับแรกก็คือต้องเหมือนกับว่าศึกษาจากพี่ๆเป็นรุ่นพี่เราในมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีเหมือนกับ
อืม
มี connection กันอยู่แล้วว่าพี่คนเนี้ยทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ พี่อีกคนนึงทำงานอยู่อีกที่นึง
อืม
ทำงานอีกรูปแบบนึง เราก็เหมือนกับปรึกษาในหลายๆทาง แล้วก็เหมือนเอามาปรับใช้ เอามา adapt อะค่ะ ให้เข้ากับโรงพยาบาลที่เราทำงานอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อันนี้ถามเผื่อน้องๆเลยนะคะ เผื่อหลายๆคนที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้เนาะ มี soft skill อะไรที่น้องๆต้องเตรียมหรือว่าพัฒนาหรือว่าฝึกทักษะอันนี้ไว้ เพื่อที่จะได้พร้อมที่จะทำงานในสาขาอาชีพเนี้ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นบ้างคะ
อันดับแรกเลยอาจจะเป็นเรื่องของ อ่า การที่เราอะค่ะ ไม่ ไม่จำกัดตัวเอง ไม่ฟิกตัวเองเนาะ มีการยืดหยุ่นในการทำงานเนาะ ปรับเปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์นะคะ สอง ก็คือ หนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องของการที่ต้องมีการสื่อสารกับผู้ป่วยอะค่ะ เพราะบางทีอะค่ะ ในแต่ละวันนะ เราจะเจอคนไข้ที่ อ่า มีความแตกต่างกัน ทุกทั้งอาชีพ ทั้ง อ่า อายุ ทั้งเหมือนกับว่าการ การที่เขาได้พบเจออะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเจอกันแตกต่างกันมากๆเลย ดังนั้นการสื่อสารหรือการ connect กับคนไข้อะค่ะ ก็มีส่วนสำคัญในการที่จะสามารถทำให้คนไข้อะค่ะ เหมือนกับว่ายอมที่จะเรียนรู้การใช้อุปกรณ์ไปกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้แอบถามเผื่อน้องๆอีกแล้วค่ะสำหรับคนที่สนใจแล้วเอาแล้วเตรียมตัวพร้อมแน่นอน ถ้าเริ่มต้นงานในสาขาอาชีพเนี้ยแอบถามนิดนึงค่ะว่าเงินเดือนสตาร์ทเนี่ยสำหรับน้องๆที่จะออกไปสมัครงานในลักษณะเนี้ยประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าต้องบอกก่อนเนาะ เนื่องจากสายอาชีพเนี้ยค่ะ จะมี range ของเงินเดือนที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นของพี่เนี้ยค่ะ ก็สตาร์ท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตายตัวเลยปกติทั่วๆไป แต่สมมุติว่าน้องๆเลือกไปทำงานในสายเป็นโรงเอกชนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฐานเงินเดือนก็จะมากขึ้นกว่านี้ หรือว่าถ้าสมมุติว่าน้องๆสนใจไปอยู่ในโรงพยาบาลมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ฐานเงินเดือนก็จะค่อนข้างที่จะสูงกว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยพี่ทำงานในโรงพยาบาลภาครัฐเนาะ ก็สตาร์ทที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ทีนี้คำถามที่ไม่ถามไม่ได้เลยสำหรับอาชีพนี้ค่ะทำไมอาชีพนักกายอุปกรณ์ถึงเป็นอาชีพที่ใช่สำหรับพี่บีคะ
ในแต่ละวันนะคะ เหมือนเราได้ท้าทาย ได้เจอคนไข้ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายเนาะ ได้ใช้ skill ในการที่จะเหมือนกับว่าสร้างสรรค์อุปกรณ์ขึ้นมาเพื่อให้คนไข้ได้ใช้
อืม
และพอเหมือนคนไข้อะค่ะ ได้ใช้อุปกรณ์ที่เราออกแบบมาแล้วเขาเหมือนกับว่าไปทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ ได้กลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้ ได้กลับไปมีอาชีพได้อย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เขารู้สึกมีความหวังมากขึ้นอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นหนึ่งใน อ่า สาเหตุที่ทำให้อาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่ตอบโจทย์เราในวันนี้อะค่ะ
อืม